โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย แนะนำรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ห้า ประตู เจ็ด ที่นั่ง Avanza ในรูปแบบรถยนต์นั่ง แนว Multi - Purpose Vehicle หรือ เอ็ม พี วี ที่เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกรูปแบบ โดยได้รับการปรับโฉมใหม่ภายใต้แนวคิด ปลดปล่อยทุกมิติการใช้ชีวิต ดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับเปลี่ยนรอบคัน เพิ่มอารมณ์สปอร์ตโฉบเฉี่ยว มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในห้องโดยสารออกแบบอย่างมีระดับ กว้างขวาง ลงตัวในทุกการเดินทาง พร้อมเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบาย ด้วยเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมฟังก์ชัน T-Link เชื่อมต่อแอปพลิเคชันนำทาง และความบันเทิงได้เต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ อาทิ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ให้ความสะดวกสบายมากกว่า ไม่ต้องละสายตาขณะขับขี่ กล้องมองภาพด้านหลัง ช่วยเพิ่มมุมมองการถอยรถจอดได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถปรับรูปแบบเบาะนั่งเพื่อบรรทุกสัมภาระ ให้อรรถประโยชน์ในการใช้สอยสูงสุด มอบความคุ้มค่าที่สมบูรณ์แบบในทุกรูปแบบการใช้ชีวิต โดยมีทางเลือกทั้งหมด สอง รุ่นได้แก่ หนึ่งจุดห้า จี เอ ที และ หนึ่งจุดห้า อี เอ ที Avanza รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสุขสบาย ภายนอกโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ กระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตดุดัน ไฟหน้า แอล อี ดี สว่างไสว เพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทางการขับขี่ สเกิร์ตด้านข้าง พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียม ให้ความรู้สึกสปอร์ตเท่ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าดีไซน์ใหม่ เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการขับขี่ ล้อลอย สิบห้า นิ้วดีไซน์ใหม่ เสาอากาศครีบฉลาม ให้สัญญาณสื่อสารคมชัด กันชนด้านหลังเน้นอารมณ์สปอร์ต สปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรก เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ เฉพาะรุ่น หนึ่งจุดห้า จี เอ ที ภายในห้องโดยสารดีไซน์ล้ำสมัย ขยายความสบายให้กว้างขึ้น คอนโซลด้านหน้าเรียบหรู ลงตัวทุกฟังก์ชัน มาตรวัดความเร็ว สวยโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ แผงข้างประตูและวัสดุหุ้มเบาะผ้า สีดำลายสปอร์ต คมเข้ม แผงควบคุมเครื่องปรับอากาศแบบดิจิตอล ให้ความสะดวกสบายสูงสุดในการใช้งาน พวงมาลัยและหัวเกียร์หุ้มหนัง เติมความเท่ แฝงความหรูหราอย่างลงตัว เฉพาะรุ่น หนึ่งจุดห้า จี เอ ที อุปกรณ์อำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัย มั่นใจตลอดการเดินทาง เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ครบครันทุกความบันเทิงได้เต็มรูปแบบ เฉพาะรุ่น หนึ่งจุดห้า จี เอ ที ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย สะดวกสบาย ไม่ต้องละสายตาขณะขับขี่ เฉพาะรุ่น หนึ่งจุดห้า จี เอ ที กล้องมองภาพด้านหลัง ช่วยเพิ่มมุมมองการถอยรถจอดได้อย่างแม่นยำ เฉพาะรุ่น หนึ่งจุดห้า จี เอ ที Toyota Avanza รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่มี สาม สีให้เลือก ได้แก่ สีเงิน สีขาว และสีดำ สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Avanza ใน สอง รุ่นย่อยมีดังนี้ รุ่น หนึ่งจุด ห้า จี เกียร์อัตโนมัติ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น หนึ่งจุด ห้า อี เกียร์อัตโนมัติ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เชิญสัมผัส Avanza รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ได้ที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่าย Toyota ทั่วประเทศ พร้อมทดลองขับรถยนต์ที่ศูนย์ขับทดสอบรถยนต์ Toyota Driving Experience Park บางนากิโลเมตรสาม พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ